สวัสดีครับพี่เอกแบบบ้านสวยนะครับจากช่องแบบบ้านสวยนะครับช่องจะพูดเรื่องบ้านกันวันนี้นะครับพี่เอกจะเอาแบบบ้านหลังหนึ่งที่เราได้รับการออกแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมาเล่าให้ฟังนะครับเป็นบ้านหลังเกษียณอีกแล้วนะครับก็ คำว่าบ้านหลังเกษียณเนี่ยก็คือเป็นบ้านที่เราจะใช้กันยาวๆเลยมีความต้องการที่เฉพาะเจาะจงนะครับเพราะว่ามันผ่านการเรียนรู้ผ่านการใช้ชีวิตมาระดับหนึ่งแล้วบ้านหลังนี้จะเป็นบ้านหลังสุดท้ายที่จะสร้างส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นนะครับทีนี้เรามาดูกันว่า ข้อมูลนะครับของคุณประพันธ์ที่เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้เนี่ยเขาเป็นยังไงนะครับบ้านหลังนี้สร้างที่อำเภอ ท่าฉางนะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับบนพื้นที่ประมาณสักหนึ่งไร่ครึ่งข้างหลังนี่เป็นสวนปาล์มเลยเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าคำขออันแรกที่คุณประพันธ์เนี่ยให้ข้อมูลมาอยากเป็นยังไงนะครับหลังจากเกษียณแล้วเนี่ยจะกลับมาอยู่บ้านที่สุราษฎร์นี่แหละซึ่งเป็นบ้านหลังเดิมนะที่ตั้งเนี่ยก็จะเป็นอยู่ในสวนนะครับเป็นสวนเกษตรเนาะมีปาล์มมียางพาราแล้วก็โกโก้นะครับนะครับชอบแบบบ้านลักษณะนี้ซึ่งเป็นทรงนอร์ดิกเนาะเอาไว้สำหรับเป็นบ้านอเนกประสงค์ นะครับเพื่อไว้สำหรับ ทำงานงานช่างเล็กน้อยๆนะครับงานเหล็กงานไม้งานเก็บเครื่องมือลักษณะจะไม่ใหญ่มากนะครับตามที่คิดไว้เนี่ยจะทำอันนี้เป็นห้องนอนด้วยแล้วก็มี มีครัวมีครัวฝรั่งมีพื้นที่นั่งเล่นพื้นทานอาหารและมีหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะครับเอาไว้ใช้ในขั้นต้นจะสร้างบ้านหลังนี้ก่อนมาในสองปีแรกหลังจากนั้นปุ๊บจะสร้างในบ้านที่เป็นบ้านตัวหลักอีกหลังหนึ่งบ้านหลังตัวหลักเนี่ยจะมีสองห้องนอนสองห้องน้ำนะครับที่เป็นห้องน้ำในห้องนอนแล้วก็มีห้องน้ำแขกแยกต่างหากนะครับอยากมีพื้นที่ดาดฟ้าด้วยนะครับแต่ด้านล่างเนี่ยอยากจะให้เป็นที่สำหรับเป็นฟิตเนสเป็นที่ออกกำลังกายมีอุปกรณ์พวกลู่วิ่งจักรยานแล้วก็มีพื้นที่โซนหนึ่งที่จะติดตั้งสระว่ายน้ำสำเร็จรูปงบประมาณก่อสร้างประมาณสักสามล้านห้าขึ้นไปนั่นคือสิ่งที่เข้ามาคุยกันในตอนแรกแล้วก็รายละเอียดอีกเล็กๆน้อยๆนะครับก็ ตัวที่ดินเนาะด้านที่เป็นด้านยาวเนี่ยทีนี้ยาวมากกว่าแปดสิบเมตรนะครับติดขนานกับถนนเลยแล้วก็จะเป็น ตัวสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับลึกออกไปส่วนที่ลึกที่สุดประมาณสามสิบหกเมตรนะครับส่วนที่แคบเนี่ยอยู่แค่ประมาณสิบเจ็ดเมตรเท่านั้นเองนั้นมันก็จะเป็นแบบรูปร่างที่ พยายามออกแบบมาเป็นแนวยาวขนานกับตัวถนนไปนะครับเพื่อให้บ้านเนี่ยมันดูสวยงามแล้วก็มีพื้นที่เหลือให้มากที่สุดนะครับถ้ามองมาในเขตที่ดินเนี่ยด้านที่เป็นขวามือสุดจะเป็นบ้านหลังแรกที่จะเป็นบ้านที่เราสร้างก่อนแล้วสร้างเสร็จแล้วอยู่สักสองปีจะมาสร้างอีกโซนหนึ่งที่ถัดกันมาเป็นโซนหลังซ้ายนะครับ บ้านหลังแรกเราจะเรียกว่าบ้านอเนกประสงค์นะครับอย่างที่เรียนไปก็คือความต้องการของคุณประพันธ์เนี่ยอยากจะมีบ้านสำหรับ ทำงานในงานสวนด้วยคือเก็บเครื่องมือเครื่องใช้ทำเวิร์กช็อปต่างๆในขณะเดียวกันก็พักผ่อนได้ด้วยก็คือมีห้องที่เป็นห้องโล่งๆเลยเป็นห้องรับแขกห้องนั่งเล่นแล้วข้างนอกเนี่ยจะเป็นห้องที่เป็นห้องรับประทานอาหารตรงนี้จะเอาไปเชื่อมกับบ้านอีกหลังหนึ่งที่เป็นบ้านหลักในอนาคตอีกสองปีเนาะส่วนที่เป็นด้านนอกเนี่ยทำให้มันแบบว่ากึ่งๆ outdoor นะครับแต่ขณะเดียวกันก็มีหลังคาคลุมนะครับพอถัดเข้ามาตัวบ้านนะปุ๊บเนี่ยมันจะเป็น double space นะครับเพราะว่าพี่เอกดันเป็นชั้นครึ่งเนาะเพราะว่าตัวอย่างที่คุยกันเนี่ยให้มันเป็นสไตล์แบบโรงนานิดๆนะครับแล้วก็เป็นแบบมีการเป็นงาน metal sheet เพราะว่าเราต้องการให้บ้านเนี่ยเขาประหยัดที่สุดเท่าที่จะประหยัดได้แต่ในขณะเดียวกันฟังก์ชันความต้องการพื้นที่เนี่ยต้องตอบโจทย์ฉะนั้นตรงเนี้ยก็เลยกลายเป็น double space มีบันไดขึ้นชั้นลอยเท่ๆขึ้นไปข้างบนเลยกลายเป็นห้องนอนนะครับข้างล่างก็จะมีในส่วนของห้องครัวไทยแล้วก็ลานซักล้างแล้วมีห้องน้ำอยู่ข้างใต้นี้ด้วยฉะนั้นก็ข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ใช้งานครบเลยคุณทำเวิร์กช็อปอยู่ก็เดินเข้าห้องน้ำได้ เอาห้องน้ำอยู่ตรงกลางแล้วก็ตัวห้องน้ำเนี่ยให้ติดด้านนอกนิดนึงจะได้ระบายอากาศได้ดีนะครับพอขึ้นมาชั้นสองเนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่เป็นห้องนอนบนชั้นลอยนะครับตรงนี้ก็ทำให้บ้านเนี่ยมันดูหวาเพราะว่าเรามองข้างล่างก็เห็นข้างบนมองข้างบนก็ลงมาเห็นข้างล่างทำให้พื้นที่เนี่ยมันเชื่อมต่อกันแล้วก็ได้ความสูงของตัวฝ้าเพดานที่เป็นชั้นลอยมาด้วยทำให้บ้านเนี่ยมันดูโปร่งดูโล่งและพอสมควรเลยอันนี้ก็เป็นไอเดียนะครับในการออกแบบบ้านวางผังอาคารบ้านหลังแรกทีนี้ถ้าว่างไปอีกสองปีถัดมาเนี่ยเราต้องการบ้านอีกสองห้องนอนเนาะแล้วก็มีส่วนที่ เป็นดาดฟ้าเป็นพื้นที่สำหรับทำเป็นฟิตเนสข้างล่างเรียกเป็นฟิตเนสก็ได้นะครับทีนี้พอเรามาต่อกันปุ๊บเราจะเชื่อมด้วยที่เป็นบ่อตรงกลางตรงนี้บ่อตรงกลางเนี่ยพี่เอกเว้นที่ไว้สามเมตรนะครับตรงนี้ใครสามารถจะทำเป็นบ่อปลาคาร์ฟเล็กๆก็ได้หรือจะเป็นขุดสระหรือจะจัดสวนอันนี้แล้วแต่ความชอบมันเป็นส่วนที่ทำให้บ้านเนี่ยมันมีลมเข้าลมออก flow มีแดดเข้าทำให้เรารู้สึกว่าเออบ้านมันหายใจได้นะครับเราจะมีห้องนอนใหญ่ห้องนอนแรกเลยตรงเนี้ยพอเราขึ้นตรงเนี้ยเราต้องการให้บ้านมันดูลอยขึ้นมาอีกนิดนึงก็เลยยกอีกสาม step ขึ้นมาเพื่อให้บ้านเนี่ยมันสง่าขึ้นในขณะเดียวกันเพราะมันเป็นบ้านชั้นเดียวเนาะพอขึ้นมาปุ๊บด้านแรกเลยนะห้องที่ติดกับบ่อปลาคาร์ฟเนี่ยเพราะว่า มันมันโปร่งมันโล่งเนาะตรงนี้เราก็สามารถจะใส่ห้องนอนได้เลยนะครับก็มีระเบียงเล็กๆด้วยเวลาเปิดระเบียงมาจะเห็นพื้นที่ต่อเนื่องตัวห้องนอนเนี่ยจะแยกโซนนะครับโซนที่เป็น ห้องแต่งตัวโซนห้องน้ำอันนี้ ถ้าคนที่เข้ามาแล้วบอกว่าเออทำไมห้องน้ำมันติดกับหัวนอนจริงๆแล้วอ่ะมันผิดฮวงจุ้ยนะอันนี้ก็แล้วแต่เลยเพราะว่าเราส่งแบบร่างกันแล้วแล้วเราก็พิจารณากันแล้วลูกค้าอนุมัติก็ตามนั้นนะครับพอถัดเข้ามานะครับส่วนตรงกลางที่เป็นโซนนี้ตรงกลางเนี่ยเป็นพื้นที่นั่งเล่นเป็นพื้นที่รับประทานอาหารนะครับแล้วก็มีห้องน้ำกลางตรงพื้นที่รับประทานอาหารเนี่ยเราให้มันต่อเนื่องจากในส่วนของระเบียงด้านหน้ามันจะได้ดูโปร่งดูโล่งนะครับแล้วก็มีแผนที่เล็กๆนะครับตรงนี้จะทำเป็นตู้โชว์หรือว่าเป็นที่อุ่นที่นึ่งก็ย่อมทำได้เพราะว่าจริงๆแล้วถ้า คิดว่าถ้าเราจะต้องเดินไปที่ครัวที่เราอยู่ในบ้านในประสงค์นะก็ค่อนข้างจะไกลพอสมควร ฉะนั้นเราต้องเตรียมพื้นที่ที่เป็นแผนที่เล็กๆตรงนี้เอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ว่าเวลาเราใช้ชีวิตตรงนี้แล้วเนี่ยมันจะได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับถัดออกมาก็จะเป็นในส่วนของ พื้นที่ที่เป็นพื้นที่หลักที่เป็นห้องนั่งเล่นตรงกลางบ้านเพราะว่าเป็นส่วนที่เป็นฮอลล์นะครับเอาไว้แจกซ้ายแจกขวาตรงนี้ความกว้างอยู่ที่หกเมตรคูณห้าเมตรเนี่ยคือสามารถจะจัดเฟอร์นิเจอร์จัดชุดโซฟาใหญ่ได้อย่างสบายเลยนะครับถัดมาก็เป็นห้องนอนอีกหนึ่งห้องที่เป็นห้องที่สองนะครับห้องนอนชุดนี้ก็มีห้องน้ำในตัวแล้วก็มีระเบียงแยกมาด้านหลังห้องนี้อาจจะเล็กกว่าห้องนอนใหญ่แต่ได้ระเบียงกว้างเพราะว่าอยู่ในมุมของบ้านเลยนะครับถัดมาตรงด้านหน้าเนี่ยที่เราจะทำเป็นระเบียงดาดฟ้าเนอะตรงนี้ก็เป็นห้องฟิตเนสทุกคนในบ้านเนี่ยเข้ามาใช้ห้องฟิตเนสได้จะมีลู่วิ่งมีจักรยานนี่ก็จัดเอาไว้ให้เรียบร้อยนะครับตรงด้านนอกเนี่ยเราก็ทำเป็น ramp เนาะแล้วก็มีบันไดเวียนขึ้นไปขึ้นไปบนดาดฟ้าสามารถที่จะได้วิวไกลๆในวิวสวนต่างๆเนี่ยขึ้นไปดาดฟ้าได้เลยนะครับด้านหน้านะครับพอเราเป็นทำเป็นสวนเนี่ยเวลาเราต่อบ้านปุ๊บก็จะเป็นบ้านแบบทรงขาตัว L ตัวด้านหน้าเนี่ยเราทำระเบียงนะครับแล้วก็ drop ลงมานิดนึงนะครับทำเป็นสระว่ายน้ำตรงนี้ที่วางแผนว่าจะทำสระว่ายน้ำในอนาคตนะครับถ้าเรามีงบประมาณจัดเข้ามาในอนาคตเราก็สามารถจะทำตรงที่เราวางแผนได้เลยว่าจะทำอะไรซึ่งจะไม่ขัดกับตัวบ้านหลังเก่าจะไม่เกิดปัญหาในเรื่องของโครงสร้างซ้อนทับกันอันนี้ต้องอยู่ในแผนนะครับแล้วถัดมาด้านนอกเนาะด้านซ้ายสุดเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่จอดรถจอดรถได้สี่คันนะครับก็คือพื้นที่หกคูณสิบนะครับก็พี่เอกอยากให้ที่จอดรถลึกไม่น้อยกว่าห้าเมตรห้าสิบหรือหกเมตรได้ยิ่งดีเพราะว่า รถกระบะเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เนาะจะมีความยาวค่อนข้างมากเลยความยาวรถกระบะก็ประมาณสักห้าเมตรห้าเมตรยี่สิบแหละฉะนั้นถ้าหลังคาห้าเมตรเนี่ยเอาไม่อยู่นะครับแนะนำเป็นหลังคาห้าเมตรห้าสิบขึ้นไปนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของการวางผังอาคารนะฮะหน้าตาเป็นอย่างนี้เลย ทีนี้เรามาดูในเรื่องของตัวรูปลักษณ์อาคารกันรูปลักษณ์อาคารอย่างพี่เอกบอกเนาะเราทำเป็นสองส่วนส่วนแรกก็คือส่วนที่เป็นบ้านอเนกประสงค์ตรงนี้เราทำเป็นบ้านชั้นครึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดมองภายนอกเนี่ยมันคือสองชั้นเลยนะครับเพราะเราเน้นเรื่องความสูงนะครับในส่วนที่เป็นเครื่องมือเกษตรเนี่ยตรงนี้ทำเป็นสูงๆไปเลยแต่มาเราสามารถทำชั้นลอยทำอะไรได้สารพัดแล้วก็ บ้านเนี่ยไม่ต้องติดแอร์ก็ได้นะบริเวณนี้เพราะว่าหลังคาค่อนข้างสูงอาจจะเปิดหน้าต่างช่วยเปิดประตูช่วยนะครับก็ทำให้รับลมได้ทั้งวันนะครับก็รูปร่างภายนอกบ้านหลังแรกเนี่ยจะออกเป็นแบบสไตล์อุตสาหกรรมนิดนึงเป็น industrial ครับก็คือ จะมีงานโครงเหล็กเข้ามาช่วยนะครับงานที่เป็นเมทัลชีทเข้ามาปิดผิวเพื่อให้บ้านเนี่ยมันประหยัดราคาแล้วก็สามารถจะทำได้ง่ายนะครับแล้วก็ลดขนาดของโครงสร้างด้วยนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันเราก็อาศัยพวกงานไม้งานที่เป็นไม้เทียมหรืออลูมิเนียมลายไม้หรือเมทัลชีทลายไม้สมัยนี้ก็มีเนาะก็เอามาแปะช่วยทำให้บ้านเนี่ยมันดู soft ลงจากที่มันเป็นแบบเหล็กเป็นปูนดิบๆอย่างเงี้ยก็เอาไม้มาช่วยทำให้บ้านมันดูแบบดูมีมิติมากขึ้นอันนี้ก็ในส่วนของบ้านหลังแรกพอในส่วนของบ้านหลังที่สองเนี่ยมันเป็นบ้านชั้นเดียวเนาะพี่เอกก็เน้นในเรื่องของทำยังไงให้บ้านมันเรียบเป็นแนวยาวแล้วก็ มีตัวที่เป็นดาดฟ้ามาช่วยคือทำให้บ้านเนี่ยมันลดความเลี่ยนลงแต่ในขณะรูปร่างรูปด้านของบ้านเนี่ยบ้านหลังที่สองกับบ้านหลังแรกเนี่ยมันไม่มีความเชื่อมโยงกันตัวบ้านหลังแรกได้เรื่องความสูงของตัวอาคารตัวบ้านหลังที่สองเนี่ยมันเตี้ยแต่ได้ความยาวพี่เอกก็เลยยกตัวบ้านตัวพื้นบ้านขึ้นอีกสามขั้นเพื่อให้บ้านเนี่ยมันดูเด่นดูลอยขึ้น mood and tone เนี่ยพี่เอกก็เลือกใช้สีแบบสีเทาเทาดำงานไม้นะครับเพื่อให้การดูแลรักษาเนี่ยในระยะยาวมันทำได้ง่ายนะครับประตูหน้าต่างก็ก็ใช้อลูมิเนียมสีดำนะครับก็เลือกโปรไฟล์ที่ดีๆหน่อยแข็งแรงหน่อยนะครับอยู่ได้นานกันแดดกันฝนได้จริงเพราะอยู่ในสวนด้วยนะครับตรงสุราษฎร์นี่ก็ฝนค่อนข้างเยอะนะครับการดูแลรักษาก็จะง่ายขึ้นในส่วนที่เป็นพื้นไม้ต่างๆนะที่พี่เอกแสดงไปก็อาจจะเลือกพวก ถ้าถ้าจบเลยจริงๆนะครับก็จะเป็นพวกกระเบื้องลายไม้ซึ่งถ้าเป็นกระเบื้องที่เป็นกระเบื้องชิ้นเล็กๆนะครับขนาดสี่นิ้วมันก็ค่อนข้างจะแพงเนาะแต่ให้มันย่อมลงมาก็ตัว เอส พี ซี ก็ยังตอบโจทย์อยู่ก็รูปร่างหน้าตาเนี่ยออกมาเป็นประมาณนี้ทีนี้ในส่วนสุดท้ายคือพี่เอกสรุปเรื่องของพื้นที่ให้นะครับพื้นที่ที่ส่วนที่เป็นบ้านอเนกประสงค์เนี่ยอยู่ที่สองร้อยห้าสิบตารางเมตรจริงสองร้อยสี่สิบห้าเนี่ยประมาณนี้นะครับก็ตีเป็นเลขกลมสองร้อยสี่สิบห้าแล้วกันราคาค่าก่อสร้างอยู่ที่ สองจุดห้า ล้านบาทนะครับส่วนเป็นตัวพื้นที่บ้านหลักเนี่ยตัวเลขอยู่ที่สองร้อย สี่ สองร้อยสามสิบหกจุดสี่นะครับก็ตีว่าสองร้อยสี่สิบตารางเมตรแล้วกันราคาค่าก่อสร้างอยู่ที่ สามจุดเก้าแปด ก็ตีสักสี่ล้านเลยแล้วกันนะครับก็เป็นตัวเลขกลมๆนะวันนี้เนาะวันที่พี่เอกประเมินก็คือเดือนมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ก็ภาพรวมของบ้านคุณประพันธ์ที่สุราษฎร์ธานีเป็นประมาณนี้นะครับใครมีคำถามส่งมาใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวพี่เอกจะไล่เรียงตอบให้ในกรณีที่พี่เอกไม่ได้อธิบายไว้ใต้คลิปนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ